สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูโออีกแล้วในชั่วโมงคณิตศาสตร์ ชั่วโมงนี้เรายังอยู่ในเรื่องของรูปเรขาคณิต แต่จะเป็นหัวข้อต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ก็คือหัวข้อที่ 9.5 เมื่อวานเรียนรู้ลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีไปแล้ว วันนี้เด็กๆครูโอจะพาไปเรียนในเรื่องของ หัวข้อที่ 9.5 การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม <coughs> ขอโทษค่ะ วงกลมและวงรีโดยใช้แบบของรูปค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีโดยใช้แบบของรูป มีจุดประสงค์ว่านักเรียนสามารถเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีได้โดยใช้แบบของรูปนะคะ วันนี้ครูโอจะพาเด็กๆไป ชมคลิปวิดีโอนี้ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของสสวทนะคะ ที่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีโดยใช้แบบของรูป ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมประกอบการเรียนการสอน เรื่อง การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้แบบของรูป 1. กระดาษ A4 2. ดินสอ 3. แบบของรูป สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนกันไปแล้วหลายคลิปแล้วใช่ไหมคะ คลิปก่อนหน้าเนี่ยเด็กๆจะจำได้ว่าเราเรียนกันไปเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตทั้ง 4 ชนิดใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ ก็มีรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม วงรีใช่ไหมคะ โดยนะคะวันนี้ครูพลอยจะมาสอนเด็กๆเขียนเกี่ยวกับรูปเหล่านี้กันค่ะ มาสอนเด็กๆเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็วงรี ไปลองดูกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยครูพลอยจะลองวาดให้เด็กๆดูก่อนนะคะ แล้วเด็กๆช่วยกันทายนะคะ ว่ารูปที่ครูพลอยวาดเนี่ยคือรูปอะไร โดยอุปกรณ์เนี่ยครูพลอยจะเตรียมกระดาษแล้วก็ดินสอนะคะ1แท่ง จากนั้นครูพลอยจะวาดนะคะ เด็กๆลองทายนะคะว่ารูปอะไร ลองทายดูสิคะว่ารูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปนี้ ดูออกไหมเอ่ย มีด้านแบบนี้ใช่ไหมคะ อยู่3ด้าน เราเรียนไปแล้ว แล้วก็มีตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เรียกว่ามุมอยู่3มุม ก็คือรูป
รูปอะไรคะ
สามเหลี่ยมนั่นเอง ถูกต้องค่ะ ครูพลอยวาดรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทีนี้เราลองมาดูรูปถัดไปกันบ้างค่ะ ทายนะคะเด็กๆรูปนี้คือรูปอะไรคะ
ดูดีๆนะลูกภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ รูปอะไรคะเด็กๆ
เด็กๆลองทายดูสิคะ มองเห็นไหมคะ เด็กๆตอบได้ใช่ไหมคะ ไม่มีด้าน แล้วก็ไม่มีมุม ดูคล้ายๆกับ วงกลมนั่นเอง ครูพลอยตั้งใจวาดรูปวงกลมนะคะ เด็กๆ เรามาวาดรูปถัดไปกันเลยนะคะ เด็กๆลองทายดูนะคะ ว่าครูพลอยจะวาดรูปอะไรค่ะ รูปนี้ดูคล้ายกับรูปอะไรคะเด็กๆ ลองทายดูสิคะ จำได้ไหมเอ่ย มีลักษณะตรงนี้คล้ายๆกับด้านใช่ไหมคะ มี1 2 3 4 มี4ด้านใช่ไหมคะ แล้วก็มีแหลมๆแบบนี้ ซึ่งเราเรียกว่ามุมอยู่ 1 2 3 แล้วก็4มุม 4ด้าน4มุมแบบนี้ก็คืออะไรคะ
รูปอะไรคะ
รูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ทายถูกด้วย ทีนี้เราลองมาดูรูปสุดท้ายกันเลยนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะจะแนวนี้ก็ได้ใช่ไหมคะเด็กๆลองทายดูสิคะว่าครูพลอยวาดรูปอะไรคะ ยืดๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ดูออกรีๆแบบนี้ ถูกต้องค่ะ ครูพลอยวาดวงรีนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะเห็นว่า รูปที่ครูพลอยวาดแต่ละรูปเนี่ย จะมีลักษณะเป็นยังไงคะ ดูยากใช่ไหมคะ แล้วก็เส้นเนี่ยก็ไม่ตรงซะทีเดียว ออกจะเบี้ยวๆด้วยซ้ำใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากวาดรูปให้สวยขึ้นล่ะคะ เราจะทำยังไงดี ถ้าสมมุติว่าครูพลอยเนี่ยมีอุปกรณ์เข้ามาช่วยเนี่ย ครูพลอยเนี่ยก็จะสามารถวาดรูปต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เป็นรูปเรขาคณิตทั้ง4ชนิดนี้ได้สวยงามขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้นะคะครูพลอยก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับอุปกรณ์ค่ะ ที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปเหล่านี้ได้ง่าย แล้วก็วาดได้สวยขึ้นด้วยค่ะ มาเลยค่ะครูพลอยจะพาเด็กๆมาแนะนำนะคะ ตอนนี้นะคะในมือครูพลอยเนี่ย ถืออะไรอยู่คะเด็กๆเห็นไหมเอ่ย
เด็กๆหลายคนจะเห็นนะคะ บางคนจะมีไม้บรรทัดเล็กๆที่มีรูปเลขาคณิต ที่อยู่บนนั้นมีช่องให้เราวาดตาม แบบนี้เราจะเรียกว่าแบบรูปนะลูก เพราะฉะนั้นในแบบฝึกหัดเด็กๆจะต้องมีตัวนี้เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำแบบฝึกหัด นะคะ มีอยู่2ลักษณะเดี๋ยวครูอธิบายหลังจากจบคลิปนี้อีกรอบนะลูกนะ ไปฟังต่อกันเลยค่ะ
เป็นแผ่นๆใช่ไหมคะแล้วก็มีเจาะช่องๆเยอะเลย ครูพลอยเชื่อว่าเด็กๆต้องเคยเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วแน่ๆเลย มีช่องๆหลายๆช่องแล้วแต่ละช่องเนี่ยก็เจาะออกมาเป็นรูปต่างๆใช่ไหมคะ อันนี้นะคะเราจะเรียกว่าแบบของรูปค่ะ ครูพลอยเนี่ยจะใช้แบบของรูปนะคะมาช่วยในการวาดรูปเพราะว่าแบบของรูปเนี่ยก็คือ แผ่นต่างๆใช่ไหมคะที่เจาะเป็นรูปซึ่งสามารถทำจากพลาสติกก็คือแบบนี้ที่ครูพลอยหยิบมาหรืออาจจะทำจากไม้หรือวัสดุอื่นๆก็ได้ค่ะที่เจาะออกมาเป็นช่องๆและนำมาใช้ในการวาดเป็นแบบของรูปนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าครูพลอยเนี่ยจะใช้แบบของรูปเหล่านี้เนี่ยในการวาด ใช้ยังไงเอ่ยมาลองดูกันเลยนะคะ ครูพลอยใช้อันนี้นะคะในการวาดแต่ครูพลอยเชื่อว่าเด็กๆจะต้องเคยเห็นแบบนี้เพราะอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นไม้บรรทัดเป็นอะไรอย่างนี้เด็กๆก็จะเห็นกันบ่อยกว่าใช่ไหมคะ ในที่นี้นะคะครูพลอยจะใช้แบบนี้นะคะแต่ถ้าเด็กๆหาไม่ได้ก็สามารถไปหาลักษณะแบบก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะครูพลอยจะวาดรูปสามเหลี่ยม เด็กๆก็มาสังเกตดูสิคะในช่องๆเหล่านี้มีรูปสามเหลี่ยมตรงไหน รูปไหนเป็นรูปสามเหลี่ยมช่องไหนเจาะเป็นรูปสามเหลี่ยมคะเด็กๆช่องนี้ใช่ไหมคะนี่ช่องนี้ช่องนี้ครูพลอยตั้งแนวนี้ละกัน ช่องนี้ใช่ไหมคะเป็นรูปสามเหลี่ยมเด็กๆก็จะเห็นว่ามีรูปสามเหลี่ยมเนี่ย หลายรูปเลยมีหลายขนาดเลยมีช่องนี้ก็สามเหลี่ยมช่องนี้ก็รูปสามเหลี่ยมช่องนี้ก็รูปสามเหลี่ยมช่องนี้ก็รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าอยากจะวาดรูปสามเหลี่ยมในลักษณะไหนโดยที่นี้นะคะครูพลอยก็จะเลือกเอารูปนี้ละกันค่ะครูพลอยก็จะวาดรูปนี้ให้เด็กๆดูนะคะเรามาลองดูกันเลยค่ะ ครูพลอยนะคะก็จะขีดไปตามขอบในนะคะของรูปที่เราเลือกอย่างนี้นะคะ ขีดให้ครบเลย ทั้ง3ด้าน ครูพลอยก็จะย้ำหน่อยนะคะให้เข้มๆเด็กๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ จากนั้นก็ยกแบบของรูปขึ้นค่ะ เด็กๆก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่สวยงามใช่ไหมคะ ต่างจากเมื่อกี้นี้เลย ที่เมื่อกี้นี้จะบิดๆเบี้ยวๆ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะครูพลอยก็จะให้เด็กๆลองวาดดูบ้างค่ะ เด็กๆคนไหนนะคะที่มีแบบของรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของก่อนหน้านี้ที่เป็นไม้บรรทัด หรือจะเป็นแบบของรูปที่เป็นอย่างอื่นนะคะ หรือจะเป็นอย่างนี้ เด็กๆก็สามารถทดลองวาดได้เลยค่ะ เด็กๆลองวาดตามดูนะคะ ครูพลอยให้เวลาเด็กๆลองวาดดูแป๊บหนึ่งนะคะ
มีไหมคะแบบของรูป ลองฝึกโดยการวาดรูปสามเหลี่ยมนะคะ
โอเคค่ะเด็กๆ ทดลองวาดกันมาแล้วใช่ไหมคะครูพลอยเชื่อว่าเด็กๆใช้เวลาวาดกันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าเด็กๆมีอุปกรณ์ในการช่วยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ครูพลอยจะวาดรูปเรขาคณิตรูปถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้ครูพลอยจะวาดรูปอะไรดีนะ รูปสี่เหลี่ยมกันบ้างดีกว่าค่ะ เด็กๆลองเลือกดูสิคะรูปสี่เหลี่ยมบนแบบของรูปนี้นะคะ แบบของรูปนี้รูปไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยมคะเด็กๆก็มีรูปนี้รูปนี้ใช่ไหมคะแล้วก็รูปนี้ก็สี่เหลี่ยมรูปนี้ก็สี่เหลี่ยมนี่ก็สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็รูปนี้ก็สี่เหลี่ยมเหมือนกันเด็กๆก็จะเห็นว่ารูปเหล่านี้เนี่ยก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมซึ่งมีขนาดต่างกันรูปแบบต่างกันเด็กๆสามารถเลือกว่าอยากวาดรูปแบบไหนได้ตามใจชอบเลยนะคะ โดยในที่นี้นะคะครูพลอยจะเลือกรูปเอารูปนี้ละกันค่ะเลือกรูปนี้นะคะ ในการวาดนะคะครูพลอยจะใช้ช่องนี้นะคะในการวาดมาเลยค่ะ โดยเริ่มแรกครูพลอยก็จะทาบ แบบของรูปนะคะลงไปบนกระดาษ จากนั้นเมื่อกี้เราเลือกช่องนี้กันใช่ไหมคะ เราก็ขีด ดินสอนะคะไปตามขอบใน ของรูปที่เราต้องการจะเลือก
ต้องวาดจากขอบในนะคะ
จากนั้นก็ยกแบบของรูปขึ้น เป็นยังไงคะเด็กๆเด็กๆก็จะได้แล้วใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยมซึ่งสวยงามเหมือนในแบบของรูปเลย เด็กๆคนไหนนะคะที่มีอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วเด็กๆทดลองวาดดูได้เลยนะคะครูพลอยให้เวลาเด็กๆลองวาดดูนะคะรูปสี่เหลี่ยมนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆ โอเคค่ะเด็กๆเด็กๆก็วาดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยม ทีนี้เรามาลองดูรูปถัดไปกันบ้างดีกว่าค่ะ วาดรูปอะไรต่อดีนะ อ่ะรูปวงกลมดูบ้างดีกว่าค่ะ คราวที่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่าครูพลอยวาดรูปวงกลมแบบเบี้ยวๆ เด็กๆอาจจะมองไม่ออกใช่ไหมคะว่าวงกลมหรือว่าวงรีนะ อ่ะทีนี้รอบนี้ครูพลอยจะใช้แบบของรูปในการวาด เด็กๆจะเห็นว่าวงกลมอ่ะก็คืออันไหนคะก็คือช่องนี้ใช่ไหมคะก็คือเป็นรูปวงกลม เด็กๆก็จะเห็นว่ามีวงกลมเนี่ยหลายขนาดเลย มีทั้งรูปนี้ใช่ไหมคะ รูปนี้แล้วก็รูปนี้แต่ละช่องก็เป็นวงกลมเหมือนกัน ซึ่งต่างขนาดกันเท่านั้นเอง เด็กๆสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากวาดวงกลมขนาดไหนอ่ะในที่นี้ครูพลอยเลือกขนาดนี้ละกันค่ะใหญ่สุดเลยจะได้ให้เด็กๆเห็นนะคะว่าวาดยังไงวาดได้อย่างชัดเจนอ่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะครูพลอยวาง แบบของรูปลงไปบนกระดาษที่เราต้องการจะวาดนะคะ อ่ะ เมื่อกี้นี้เราเลือกช่องนี้ใช่ไหมคะที่เราต้องการจะวาด จากนั้นครูพลอยก็ขีดไปตามขอบในค่ะ อ่ะ แล้วก็ยกขึ้น
เด็กๆจะต้องกดแผ่นดีๆนะลูกเวลาวาด
เป็นยังไงคะเด็กๆรอบนี้เราได้วงกลมที่กลมสวยงามเลยใช่ไหมคะไม่บิดเบี้ยวแล้วเด็กๆก็จะดูออกใช่ไหมคะว่าอันนี้ก็คือวงกลมนั่นเอง โอเคค่ะคราวนี้ครูพลอยก็จะให้เด็กๆทดลองวาดเองดูบ้างนะคะเด็กคนไหนเนี่ยที่มีอุปกรณ์ก็สามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็มาวาดวงกลมตามขั้นตอนที่เมื่อกี้ครูพลอยได้สอนไปแล้วนั่นเองลองวาดกันดูนะคะ
การวาดวาดจากข้างในใช่ไหมลูก และสำคัญเด็กๆจะต้อง กดแผ่นแบบรูปนะคะ ไว้ให้แน่นๆนะคะ ไม่งั้นภาพจะเคลื่อน
อ่ะ มาถึงรูปสุดท้ายกันบ้าง เมื่อกี้เด็กๆเนี่ยได้ลองวาดรูปวงกลมกันแล้วใช่ไหมคะเรายังเหลืออีกรูปนึงใช่ไหมคะนั่นก็คือรูปวงรีนั่นเอง อ่ะเรามาดูกันสิคะว่าช่องไหนนะที่เจาะเป็นวงรี ช่องไหนเจาะเป็นวงรีบ้างคะ เมื่อกี้ตรงนี้วงกลมใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะนี่ก็คือวงรีนั่นเองค่ะช่องนี้ก็วงรีช่องนี้วงรีใช่ไหมคะและช่องนี้ก็เป็นวงรีเหมือนกันก็จะต่างขนาดกันนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆก็เลือกเหมือนเดิมเลยค่ะว่าเอ๊ะอยากได้ช่องไหนนะวงรีใหญ่สุดไหมหรือว่าเล็กที่สุดนะ ในที่นี้ครูพลอยเลือกรูปใหญ่สุดเหมือนเดิมเลยนะคะจะได้วาดให้เห็นชัดๆเหมือนเดิมนะคะวางทาบลงไปบนกระดาษ อ่ะ แล้วเราก็ ขีด ไปตามขอบใน ของช่องที่เราต้องการจะวาดใช่ไหมคะ เมื่อขีดครบแล้วก็นำแบบของรูปขึ้น เด็กๆก็จะได้วงรีแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าก็จะสวยงามกว่าก่อนหน้านี้ที่ครูพลอยใช้มือวาด โดยที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลย คราวนี้นะคะถึงตาเด็กๆวาดบ้างแล้วค่ะ เด็กๆคนไหนที่มีแบบของรูปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เตรียมดินสอมาลองวาดรูปวงรีกันบ้างนะคะ ครูพลอยให้เวลาเด็กๆทดลองวาดดูนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันค่ะเด็กๆ โดยสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้นะคะ เด็กๆสามารถเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้แบบของรูปได้ค่ะ เด็กๆก็จะเห็นนะคะว่าเราใช้แบบของรูปนะคะในการเขียนได้ คราวนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ทดลองใช้นะคะแบบของรูปในการเขียนดูนะคะ ว่าเด็กๆจะเขียนรูปได้สวยงามไหมคะ โอเคนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปถัดไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณนะคะสำหรับคลิปวิดีโอดีๆจากสสวทนะคะ ที่เป็นต้นแบบของการสอนคณิตและวิทย์ที่ดีค่ะพอดีครูโอไม่มีอุปกรณ์ที่จะสอนเด็กๆเลยต้องอาศัยคลิปวิดีโอตัวนี้ช่วยครูโอจะมาสรุปสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้อีกรอบก็คือการเขียนรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมวงกลมและวงรีอาจใช้แบบของรูปมาเป็นแบบก็ได้โดยวาดแบบไหนวาดจากข้างในแบบรูปนั้นสำคัญมือเด็กๆจะต้องนิ่งโดยการกดแผ่นแบบของรูปนั้นให้ดีๆแล้วค่อยวาดข้างในของรูปที่เรากำหนดนะคะเมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วง่ายมากเรื่องนี้ไม่ต้องอะไรมากแต่สำคัญเด็กๆจะต้องมีอุปกรณ์ ฟังดีๆนะคะเด็กๆถ้าใครไม่มีแบบรูปนะคะไม่มีไม้บรรทัดที่เป็นรูปลักษณะต่างๆที่เป็นแบบรูปไม่ว่าจะเป็นวงกลมวงรีสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมก็ตาม เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองนะคะตัดจากกระดาษแข็งได้มาเป็นแบบรูปได้นะลูกโดย จะ วาดจากข้างนอกในหนังสือเราจะมีนะคะอันนั้นจะวาดข้างนอก ในตัวอย่างนี้นะคะเด็กๆดูนะ ในตัวอย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ในหนังสือจะมีถ้าผู้ปกครองท่านใด ไม่มีไม้บรรทัดที่เป็นแบบรูป ให้ ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ตัดกระดาษแข็งๆนะคะ แต่เวลาวาด เด็กๆจะต้องวาดขอบข้างนอก แต่ถ้าเป็นแบบรูปมีรู เราจะวาดจากข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้นะคะ มันจะมีอยู่2ลักษณะแบบรูปที่เป็น ภาพที่เราตัดเป็นแบบรูปหรือแบบรูปที่เป็นไม้บรรทัดที่มีรูนั่นเอง นะคะ เข้าใจกันแล้วเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดที่เด็กๆจะได้ทำคือแบบฝึกหัดที่ 9.5 หน้า 24 ถึงหน้า 26 ค่ะลูก ไปดูนะคะในหน้า 24 ข้อที่ 1 เขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรี โดยใช้แบบของรูปอย่างละ 3 รูป เด็กๆคะ ตัวนี้ ใครที่วาดด้วยมือ เส้นจะเบี้ยวนะลูก ตัวนี้เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆ ว่าเด็กๆจะต้องใช้แบบรูปมาช่วยในเรื่องของการวาดภาพทั้ง 4 แบบ โดยบรรทัดแรก รูปสามเหลี่ยมก็สามเหลี่ยม 3 รูปนะคะ จะขนาดแตกต่างกันหรือเพราะว่าในแบบรูปมันจะมีหลายลักษณะของสามเหลี่ยม จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยม หน้าจั่วอย่างเงี้ยค่ะลูก จะเป็น3ลักษณะอย่างนั้น หรือจะเป็นแบบเดียวกันขนาดต่างกัน อันนี้ก็ได้ แต่สำคัญต้องใช้อะไรคะลูก แบบของรูป นะคะ ผู้ปกครอง จะช่วยได้ไหมนะไปซื้อ <laughs> หรือครูโอบอกแล้วว่าใช้ในลักษณะของ หาอะไรแข็งๆแล้ววาด แล้วก็ตัดให้เด็กๆ สามารถที่จะวาดได้นะคะ เป็นแบบให้เด็กๆได้ บรรทัดที่2รูปสี่เหลี่ยม บรรทัดที่3วงกลม และบรรทัดที่4สุดท้ายวงรีค่ะเด็กๆ วงกลม3ขนาดโดยใช้แบบรูปนะ เห็นไหมคะ แบบรูปจะมีขนาดใหญ่กลางเล็ก วงรีเหมือนกันนะคะ แนวตั้งแนวนอน แนวเฉียงแล้วแต่การเอียงของแบบของรูปนะคะ ย้ำนะลูก พยายามใช้แบบของรูปอย่าใช้มือ เพราะถ้าใช้มือลากวาดเฉยๆ จะรู้เลยว่าคนนั้นไม่ได้ใช้แบบรูปเพราะเส้นมันจะเบี้ยวนะคะ หน้า 25 ข้อที่2 เขียนรูปตามข้อกำหนดโดยใช้แบบของรูป อันนี้ไม่ได้บอกว่าวาดกี่รูปแสดงว่าเราวาดแค่รูปเดียวในหน้า 25 นี้นะคะ ทีนี้เงื่อนไขบอกยังไง รูปสามเหลี่ยมอยู่ในวงกลม แสดงว่าเด็กๆจะต้องวาดรูปวงกลมที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีสามเหลี่ยมอยู่ข้างใน พอนึกภาพออกไหมคะลูก พอนึกออกอยู่เนาะ ไปดูค่ะด้านนี้เงื่อนไขบอกว่าถ้าเด็กๆฟังไม่ทันเด็กๆหยุดคลิปวิดีโอวาดเสร็จแล้วเด็กๆค่อยไปต่อนะคะ ภาพแรกรูปสามเหลี่ยมอยู่ในวงกลม อยู่ในหมายถึงว่าวงกลมรูปใหญ่แล้วจะมีสามเหลี่ยมอยู่ข้างในนะคะ ช่องที่สองวงกลมอยู่ในสี่เหลี่ยม เด็กๆก็วาดสี่เหลี่ยมใหญ่ๆขึ้นมาก่อน แล้วเด็กๆค่อยวาดวงกลม วงกลมใช้อะไรได้ลูก ใช้เหรียญได้ใช่ไหมคะ ได้นะ ใช้เหรียญก็ได้ใช่ไหมคะ วงกลมอาจจะใช้เหรียญสลึง เหรียญบาท เหรียญ5บาท เหรียญ10บาทได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยวาดสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็วาดวงกลมนะคะข้างใน มาดูช่องนี้ค่ะ วงรีอยู่ในสามเหลี่ยม ดังนั้นสามเหลี่ยมจะต้องอยู่ข้างนอก เด็กๆวาดสามเหลี่ยมอยู่ข้างนอกให้มันใหญ่ๆหน่อยนะคะ นอกหมายความว่า ภาพใหญ่ ไม่ใช่ข้างนอกสิ ต้องเป็นภาพใหญ่ วาดรูปสามเหลี่ยมใหญ่ๆไว้ภาพหนึ่ง เสร็จแล้วเด็กๆก็วาดวงรีโดยใช้แบบรูปนะคะ แบบของรูปนะ วาดให้อยู่ในรูปของสามเหลี่ยมนะคะ วงรีอยู่ข้างในรูปสามเหลี่ยม และช่องสุดท้ายรูปสี่เหลี่ยมอยู่ในวงรี เพราะฉะนั้นเด็กๆวาดวงรีใหญ่กว่าใช่ไหม แล้วค่อยวาด สี่เหลี่ยมอยู่ในวงรี เด็กๆคะสำคัญครูโอย้ำใช้แบบของรูปนะคะ เราจะต้องมีแบบของรูปนะ ไปดูหน้าถัดไปข้อที่3เขียนรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมวงกลมและวงรีให้เป็นภาพตามจินตนาการโดยใช้แบบของรูป และบอกชื่อของภาพอย่างเช่นครูโอนะคะอาจจะใช้เหรียญ10บาท ทำเป็นวงกลมใหญ่ๆเสร็จแล้วครูโอใช้ แบบรูปเนี่ยวาดเป็น หุ่นยนต์เราต่อภาพมาแล้วครั้งหนึ่งจำได้ไหมคะ หรือเห็นตัวอย่างมาแล้วเพราะฉะนั้น กลับไปทบทวนในตรงนี้ก็ได้ไปดูแบบฝึกหัดเดิมๆที่เขาวาดอาศัยการวาดเนี่ยออกมาประกอบเป็นรูป เดี๋ยวครูโอเปิดภาพเดิม เด็กๆดูอันนี้นะคะ ดูอันนี้ค่ะยังจำได้ไหมลูก อย่างนี้ก็ได้นะคะเด็กๆวาดเป็นประกอบอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้วาด เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ก็ขอให้อยู่ในลักษณะของในภาพในกรอบนี้สำคัญไม่ได้วาดด้วยมือเฉยๆจะต้องมีแบบของรูปเป็นองค์ประกอบเพราะฉะนั้นรบกวนผู้ปกครองนะคะงานนี้ครูโอไม่ได้เร่งแต่ขอให้ทำส่ง ว่างๆหรือฝากใครซื้อก็ได้นะลูกไม้บรรทัดที่เป็นแบบของรูปนะคะเพราะเรื่องมันบอกว่าต้องใช้ วาดโดยใช้แบบของรูป ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้อง โดยใช้วาดนะคะ โดยใช้วาดแบบของรูปนะคะ โอเค สำคัญอย่าลืมอะไรคะ ถ่ายรูปต้องดูคลิป ถ่ายรูปตอนทำงาน ส่งให้ครูโอชื่นใจและส่งงาน อันนี้ไม่ได้รีบนะ เพราะต้องอาศัยแบบของรูปนะคะ หลายคนอาจจะรวบยอดไปผู้ปกครองบางท่านติดธุระก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆซื้อทำส่งครูโอเช็คงานให้ตลอด ไม่ว่าจะส่งยังไงขอให้ครบ ใครไม่ครบตรงไหนนะคะ ครูโอจะทวงไปนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตรูปภาพในวันศุกร์ว่าใครส่งงานอะไรแล้วบ้างนะคะ จบแล้วค่ะ คลิปนี้ในเรื่องของการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมวงรีโดยใช้แบบของรูป พบกันใหม่ในวันศุกร์ วันนี้วันพฤหัส แล้วคลิปนี้ครูโอขอตัวลาไปก่อน ได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆนะลูก สู้ๆนะ